สวัสดีค่ะ Dạ, xin chào, xin chào người Việt Nam. Dạ, xin chào, สวัสดีนะคะ วันนี้ค่ะ หนิงมีนะคะ นี่ น้ำพริกน้ำปลาของหนิงนะคะ มีไข่ลวก มีผัก เห็นไหม เห็นไหม ผักหนิงนะ ผักกาดหินนะคะ เสร็จแล้วก็หนิงก็มีกระเจี๊ยบลวกเลยค่ะ อร่อยมาก ฝนตก Mưa nha, mưa xuống. Mưa xuống bây giờ sao? แป๊บนึง ทานกันเลยค่ะ มือนะคะ ไข่ ไข่ยั่วๆ น้ำจิ้มของหนิง Bây giờ mưa, mưa là ฝนตกนะคะ อื้อหือ ฝนตกอะค่ะ Mưa, mưa, mưa xuống nhiều. วาซาบิเมืองไทย วาซาบิเวียดนาม Bí xanh luộc.